สวัสดีครับ ใกล้จะถึงฤดูฝนแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ฤดูร้อนอยู่นะครับ ร้อนมากร้อน แต่ว่าจะมาบอกน้องๆเพื่อนๆว่าใกล้ฤดูฝนแล้วนะครับ เรามาปลูกพริกไทย ทานเองที่บ้านดีไหมครับ เป็นทางเลือกนะครับ คือพริกไทยเนี่ยปลูกง่ายนะครับ มันมีวิธีการปลูกอยู่2อย่าง นะครับ การปลูกพริกไทยการขยายพันธุ์พริกไทยเนี่ยนะครับ 1ทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก <laughs> มาดูกันว่า เรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากนะทำอย่างไร นะครับ การทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากก็คืออย่างนี้นะครับนี่อันนี้คือยอดของพริกไทยนะครับ เห็นไหมครับนี่ มันจะมี รากมันนะครับรากอ่อนหนุ่มๆเนี่ยครับรากหนุ่มๆพวกนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราก็เอาตุ้มนะครับตุ้มนะ ตุ้มซึ่งแช่น้ำไว้แล้วนะครับ แช่น้ำไว้แล้วก็เราก็มาผ่า นะครับ ก็เหมือนกับการตอนทั่วไปนะครับการตอนกิ่งทั่วไปแต่ว่านี่มันเป็นการชำนะครับ เป็นการชำ ก็เอามาเนี่ยมา ดูชัดๆนะครับอันนี้เป็นรากหนุ่มๆนะครับอันนี้สองอันเลยนะครับสองอันเลยสองข้อเลยนะครับเราก็ ให้มันติดทั้งสองข้อเลยนะครับ ติดทั้งสองรากเลยนะครับ รากแรกกับรากบนเสร็จแล้วเราก็หุ้มนะครับ เราก็หุ้ม เชือกผูก เอาไว้ เนี่ยฮะทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก เอาเชือกผูกเอาไว้ ผูกให้แน่นนะครับสองอันผูกด้านล่างกับด้านบนนะครับ ผูกสองอันเลย เมื่อเวลามันเราเห็นรากมันงอกมาแล้วนะครับเราค่อยมาตัดนะครับ มาตัดไปแล้วก็เอาไปปลูกเลยก็ได้หรือเอาไปชำไว้ในกระถางก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวปลูกให้แน่นก่อนนะครับอย่าให้มันหลวม นะครับ นี่ นี่เสร็จแล้วนะครับนี่ นะครับนี่ยอดมันอยู่นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวเรา ถึงเวลา สักเดือนหนึ่งค่อยมาดูนะครับ เมื่อเราชำไว้ได้ครบเดือนเราก็ตัดมาใส่กระถางนะครับใส่กระถางดินเอาไว้นะครับเพื่อให้มันเจริญเติบโตนะครับ เมื่อเห็นว่ารากมันเจริญเติบโตดีแล้วนะครับก็ใกล้ถึงฤดูฝนแล้วก็มาเริ่มขุดหลุมให้อยู่ใกล้กับต้นไม้ใหญ่เลยนะครับเพื่อจะนำลงปลูกในดินนะครับ ครับเมื่อใช้ดินกลบแล้วนะครับเราก็เอาเชือกนะครับเชือกเนี่ยมาผูก ให้ ยอดมันติดกับต้นไม้นะครับ คือผูกตรงข้อต่อที่มีราก อากาศนะครับให้รากอากาศเนี่ยมันติดกับโคนต้นไม้เลยนะครับเดี๋ยวดูนะครับ นี่ครับมัดนะครับมัดตรงข้อต่อที่ว่ามันมีรากนะครับรัดให้ติดกับโคนต้นเลยนะครับแล้วก็รดน้ำนะครับแล้วก็รอช่วงฤดูฝนนะครับมันก็เกาะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าภายหลังมันจะเป็นอย่างไรนะครับ ที่ปลูกไว้ได้ปีกว่าแล้วนะครับเนี่ยจะเกือบ2 ปีแล้วนะครับอันนี้ให้ผลแล้วนะครับให้ผลแล้วนะครับนี่ สูงขึ้นไปนู่นนะครับสูงขึ้นไป ถึงยอดแล้ว <laughs> เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ยพริกไทยนะครับนี่ พริกไทย หรือถ้าเราไม่อยากจะขุดหลุมนะครับก็เอาที่ว่ามันงอกรากแล้วนะครับซื้อใส่กระถางไว้แล้วเอาทอดยอดแล้วนะครับก็เอามาตั้งไว้เฉยๆนะครับตั้งไว้โคนต้นไม้นะครับแล้วก็ใช้เชือกผูกมัด ย่านมันนะครับผูกมัดไปเรื่อยๆนะครับมันก็ง่ายครับทุกอย่างเนี่ยง่ายหมดแล้วรากมันก็จะชัยลงไปที่ดินเองนะครับมันไปหาอาหารที่ดินเองนะครับ นี่ก็เช่นกันนะครับต้นนี้ก็เช่นกันนะครับพี่ชายก็ ขี้เกียจบางทีขี้เกียจก็เอามาลองทำดูก็มาตั้งไว้เฉยๆนะครับเพราะว่าเราจำเป็นจะต้องรดน้ำต้นมะม่วงอยู่แล้วนะครับมันก็ได้ผลประโยชน์ทั้งสองอย่างนะครับมันก็ทอดยอดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ดีนะครับคือง่ายดีพี่ชายก็ใช้เวลาว่างนะครับให้เป็นประโยชน์ก็ทำไปก็เดี๋ยวผลงานมันก็จะออกมาเองนะครับ 2ทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายนะครับ <laughs> ง่ายมากง่ายมากนะครับ มาดูกันนะครับ ลายนะครับที่ยอดที่แตกใหม่นะครับ ที่แตกใหม่เนี่ย ก็จะเห็นรากอากาศไหมครับนี่รากอากาศอย่างเงี้ยนะครับรากอากาศ ขาวๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยนะครับทั้งสองอันนะครับรากอากาศนะครับ ทีนี้เราก็ตัดจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันแห้งแล้วรากมันแห้งแล้วนะครับเราเลือกรากหนุ่มๆนะครับ รากหนุ่มๆที่ยังขาวๆอยู่นะครับราก ตัดตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ตัดตรงนี้นะครับ ตัดตรงนี้นะครับ ส่วน นี่ครับเลือกพยายามดูว่าช่วงนี้ช่วงฝนครับ พริกไทยก็จะแตกยอดมากนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เห็นไหมครับรากหนุ่มๆนะครับรากหนุ่มๆอยู่เลยนะครับ ทีนี้เราก็เลือกตัดตรงนี้นะครับตัดตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัดใบนี้ออกใช่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้ไปปลูกกันนะครับปลูกให้ดูนะครับ ครับ เสร็จแล้วก็ ขุดนะครับขุด ชิดลำต้นนิดหนึ่งนะครับ ขุดให้ชิดลำต้นนิดหนึ่ง ไม่ต้องขุดลึกมากนะครับ เสร็จแล้วก็ ใส่ มูลสัตว์สักนิดนะครับ นิดหนึ่งรองก้นไม่ต้องเยอะนะครับ นิดเดียว นิดเดียวนะครับ แล้วก็เอา ครับ ตัดใบมันออกนะครับ เนี่ย รากมันจะมีรากหนุ่มๆอยู่3รากนี้นะครับ3รากนี้นะครับ พี่ชายก็ จะฝังไปทั้ง3อันเลยนะครับ เห็นไหมครับนี่1 2 3พี่ชายก็จะฝังไปทั้ง3อันเลย นะครับฝังมัน แล้วก็กลบ ทำง่ายๆครับ ไม่มีอะไรยาก ทีนี้ก็ทำเสร็จแล้วก็ รอแต่เวลาอย่างเดียวแหละ ก็ อุ้ยยุงเยอะ <laughs> ฝนตก นี่ครับ ง่ายๆนะครับ ก็ดิน ปลูกเอาไว้ ส่วน ใช้เชือกนะครับ เวลามัดนะครับมัดเนี่ย พยายามให้ มัดตรงรอยรากมันอยู่ เช่นรากมันอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมรากอยู่ตรงนี้นะครับ พี่ชายก็จะมัด ให้มัน รากมันติดกับต้นไม้อยู่ตรงนี้นะครับ มันแตะกับต้นไม้นะครับ มันก็จะได้ ดูดสารอาหารจากผิวเปลือกต้นไม้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการปลูกง่ายๆนะครับ ครับแล้วเมื่อฤดูฝนผ่านไปนะครับเห็นไหมครับ มันเจริญเติบโตสวยงามมากครับนี่มันก็ เกาะกินลำต้นไปเรื่อยๆนะครับรากมันก็จะเกาะผิวของต้นไม้ไปเรื่อยๆนะครับ พี่ชายปลูกไว้หลายต้นครับ เดี๋ยวมาดูต้นอื่นกันบ้างเห็นไหมครับนี่ครับนี่ นะครับก็มันก็เกาะไปเรื่อยนะครับ เกาะ นี่ โอ้ยยุงเยอะนะครับ ดูนะครับง่ายๆนะครับทำกันเลยช่วงฝนนี้นะครับทำกันเลยนะครับนี่ดูนะครับ ว่ามันนี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับก็ปลูกเอาไว้เช่นกันนะครับ เจริญเติบโตดีครับสิ้นฝนแล้วนะครับ เมื่ออายุได้8 เดือนนะครับนี่พี่ชายก็มาฉีดบ่อยครับเวลาพี่ชายเดินผ่านมาตรงนี้พี่ชายก็มาฉีดนะครับ ฉีดไว้ที่ต้นนะครับเพื่อจะให้ต้นมันก็ได้รับ น้ำด้วยนะครับ ได้รับน้ำด้วยนี่ก็ฉีดไว้ที่ต้นอันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับนี่นะครับ พี่ชายก็ปลูกไว้ทั่วนะครับมันมีต้นไม้ต้นใหญ่ที่ตรงไหนก็พี่ชายก็ปลูกเอาไว้นะครับนี่ นะครับแล้วก็ฉีดไว้นะครับมันก็ได้น้ำนะครับ ต้นไม้ก็ได้น้ำพริกไทยก็ได้น้ำนะครับนี่สูงไปนู่นแล้วนะครับ <coughs> นี่เดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่งครับ นี่ <laughs> นี่ครับ อยู่ว่างๆนะครับอย่าเฉยๆอย่าอยู่เฉยๆนะครับ ก็ทำไปได้ประโยชน์ครับ อย่างน้อยๆก็เราก็ไม่ต้องซื้อพริกไทยทั้งปีนะครับไม่ต้องซื้อทั้ง พริกไทยสดพริกไทยป่นพริกไทยแห้งนะครับ นี่ก็ฉีดก็ได้ประโยชน์2ต่อครับ8 เดือนนะครับอีก ไม่กี่เดือนก็ออกดอกแล้วครับช่วงฝนนี้ก็ออกดอกแล้วครับ ทีนี้ ถามกันอีกว่า แล้วมันจะออก เมล็ดออก เม็ดเมื่อไหร่อะไรต่างๆเนี่ย ก็ ปลูกก่อนนะฮะปลูกก่อนพอปลูกก่อนพอถึงฤดูฝนผ่านไปสักฤดูฝนนึงเนี่ยมันต้องใช้เวลาประมาณเกือบปีนะครับ ก็มันก็ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ครับเมื่อปลูกมาได้ประมาณสัก1 ปีกว่าๆนะครับมันก็เริ่มแทงช่อดอกแล้วนะครับแทงดอกเห็นไหมครับนี่เส้นเล็กๆเล็กๆนะครับนั่นเป็นช่อดอกนะครับประเดี๋ยวมันก็จะเจริญเติบโตเป็นเม็ดใหญ่เป็นฝักขึ้นมานะครับ มันก็ ดกมากครับดกมากดกประเภทที่ว่ามันมีทุกกิ่งทุกก้านนะครับดกจริงๆมันซ่อนอยู่ใต้ใบนะครับ มันยังอ่อนอยู่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวค่อยมาดูตอนแก่กันนะครับ ทีนี้เมื่อมัน ฝักมันเริ่ม อ่อนๆเนี่ยนะครับอ่อนๆคือพริกไทยอ่อน เราจะทำยังไงกิน อ้าวก็มาดูนะครับว่าเรา เวลามันอ่อนเวลามัน ทานได้แล้วเนี่ยจะอ่อนเกินมันก็ไม่อร่อยนะครับต้องพอดีพอดีนะครับ แล้วเราก็เก็บ เอาดูดีกว่านะครับเก็บดูเนี่ยคุณแป๊ะดูนะครับเห็นไหมครับนี่พริกไทยเนี่ยยัวเยี้ยไปหมดนะครับเนี่ย เยอะมาก นะครับนี่ พี่ชายก็จะเก็บนะครับเก็บพริกไทยอ่อน เดี๋ยวเรา พอก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไปทำแกงคั่ว ปลาดุกกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเข้าไปเจอกันในครัวเลยนะครับว่าวันนี้ แกงปลาดุกอะไรนะครับ ได้พริกไทยอ่อนกับใบชะพลูมาแล้วนะครับ ครับเราจะมาแกงคั่วปลาดุกกับใบชะพลูนะครับ พริกไทย สดครับ ทานด้วยกันไหมครับหิว ครับ เมื่อ ทาน ทำประกอบอาหารก็แล้วอะไรก็แล้วเนี่ยต้นเดียว นะครับ เหลือแล้วมันจะไปเอาไปทำอะไร นะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกนะครับว่าเวลามันเหลือแล้วมันสุกเนี่ย เราจะต้องทำอย่างไร นะครับครับ เม็ดพริกไทยนะครับพอมันเริ่มสุกนะครับเราก็ต้องเก็บนะครับ ถ้าไม่งั้นแล้วมันก็จะร่วงหมดนะครับนี่สุกแล้วนะครับ สุกก็เก็บให้หมดเลยนะครับเก็บให้หมดเลยเพราะว่า มันจะสุกพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยว <laughs> มันมีเถาวัลย์ นี่นะครับนี่ สุกหมดแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะเอาไป เก็บแล้วก็ไปตากแดดนะครับ ไปตากแดดนี่นะครับ ฝักยาวๆดกมากครับ ปลูกพริกไทยต้นเดียวเนี่ยกินยังไงก็ไม่หมดนะครับปีหนึ่งเนี่ย มาแล้วนะครับเราก็มาใส่กระด้งนะครับตากแดดนะครับ ตากไว้จนแห้งนะครับจนแห้งสนิทนะครับจนดำแห้งสนิทแล้วเราค่อย เด็ด ออกจากขั้วมันนะครับ แล้วก็จะเอาไปปั่นนะครับ ดูนะครับ ก็สัก 5-6 วันนะครับพี่ชายก็จะตากไว้อย่างนั้นนะครับ แล้วก็เอาไปปั่นใช้นะครับ เก็บมาแล้วนะครับเราก็มาใส่กระด้งนะครับตากแดดนะครับ ตากไว้จนแห้งนะครับจนแห้งสนิทนะครับเมล็ดพริกไทยนะครับต้องตากไว้จนแห้งนะครับ ถ้าไม่แห้งประเดี๋ยวมันก็จะเป็นเชื้อรานะครับ ตากไว้อย่างนี้พี่ชายตากไว้นี่ก็เกือบ10 วันนะครับ ตากแห้งดีแล้วนะครับนี่พี่ชายตากไว้ประมาณ 14-15 วันนะครับตากทุกวันนะครับแดดดีครับ แห้งดีแล้วเดี๋ยวพี่ชายก็จะมาแกะเอา ก้านมันออกนะครับแกะ นี่ครับ ล่อนเอาแต่ เมล็ดมันนะครับ แล้วก็เอา ก้านมันทิ้งไปนะครับเนี่ยทำอย่างนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับนี่ได้เยอะครับเยอะมากเดี๋ยวพี่ชายมาปั่นนะครับปั่นใช้เครื่องปั่นเลยครับ ปั่น นี่นะครับใส่ เอาละปั่นครั้งละ ครึ่งถ้วยนะครับนี่ใส่ปั่นครึ่งถ้วย หมุน หมุนแน่นๆ เอาเลย เอาละ เดี๋ยวใส่ ถ้วยไว้ก่อนนะครับใส่ถ้วยไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมากรองก่อนนะครับค่อยมากรองอีกทีหนึ่ง นี่ ทีนี้พี่ชายก็กรองนะครับกรองใช้กรองเนี่ยกรองเอาให้ผงๆเลยนะครับเพราะว่าพี่ชายนี่ กลัวอย่างเดียวคือว่าเวลาเม็ดพริกไทยถ้ามันแข็งนะครับเวลาเราเคี้ยวแล้วไปโดนฟันซึ่งเจ็บเนี่ย เจ็บมากนะครับที่ได้แล้วเนี่ยที่ป่นแล้วนะครับที่ป่นละเอียดยิบเลยนะครับละเอียดยิบ เมื่อละเอียดยิบอย่างนี้แล้วพี่ชายก็จะมา กรอกใส่ขวดเอาไว้นะครับกรอกใส่ขวดเอาไว้ นี่ ใส่ขวดไว้ ได้แล้วขวดหนึ่ง <laughs> นี่ครับพริกไทยแท้1,000,000%นะครับ ไม่ใช่ร้อยนะครับ1,000,000%นะครับพริกไทย บดเองนะครับ เดี๋ยวพี่ชายจะทำไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายเดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าสุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายพี่ชายจะทำอย่างไรนะครับ
นี่บดเสร็จแล้วนะครับได้4ขวดแล้วนะครับนี่4ขวด 4ขวดแล้วนะครับอันนี้คือที่มันยังเป็นเม็ดเล็กๆกันนะครับ เล็กๆอย่างนี้นะ พูดจริงๆแล้วมันก็ได้แล้วนะครับเวลาเราไปซื้อก็อย่างนี้นะครับแต่ว่าพี่ชายเนี่ย ต้องการจะให้มันป่นละเอียดพี่ชายก็ใส่ในครกนะครับ ใส่ในครกเอาละนี่ครก ครกนี่คนรักกัน เขาเรียกว่าครก นะครับเดี๋ยวพี่ชายจะบดอีกทีนะครับชายก็จะมา บดอีกทีหนึ่ง นะครับ นี่บดเขาเรียกว่าการบด เรียบร้อยแล้วครับ นี่ได้พริกไทย4 ขวดครึ่งนะครับ จากต้นพริกไทยต้นเดียวนะครับ มาทำเป็นพริกไทยป่นได้4 ขวดครึ่ง ถ้าเป็นบ้านอยู่อาศัยธรรมดานะครับปีหนึ่งก็ใช้ไม่หมด นะครับ ปลูกกันไว้นะครับเวลาว่างๆเนี่ยเห็นไหมพี่ชายเนี่ยเริ่มตั้งแต่ เพาะชำยังไงปลูกยังไงอะไรต่างๆเนี่ยเอาเมล็ด พริกไทยสดมาทำอาหาร อะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็มาป่น จบ <laughs> โอเคนะครับ ชอบ สไตล์นี้นะครับกดไลค์เลยครับถ้าใช่กดแชร์นะครับถ้าแคร์เนี่ยกดติดตามเลยนะครับกดกระดิ่งด้วยกลิ้ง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 พี่ชายมาแล้วครับ มีแต่สาระดีๆนะครับที่มอบให้น้องๆทุกคน ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย